สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับสวนมาลัยน้อยบอนสีค่ะ วันนี้นะคะน้าน้อยพามาจัดชุดเซตเบาๆให้นะคะ ชุดละ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ราคารวมส่งให้แล้ว แต่ถ้าปลายทางบวกเพิ่มอีก สามสิบ บาทนะคะ คลิปที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วค่ะ เราไม่ได้ลงคลิปเลย คิดถึงกันบ้างไหมคะน้าน้อยหาไม้สวยๆมาจัดชุดเซตให้เพื่อนๆนะคะ วันนี้เราพามาชมเลยค่ะสำหรับชุดแรกนะคะ ต้นที่หนึ่งค่ะ พันดาวน้องกำลังกัดเม็ดแดงสวยๆนะคะสำหรับพันดาว ต้นที่สองค่ะ พรหมฤาษีนะคะ ต้นที่สามค่ะ เมืองเกาะเกร็ดค่ะ ด่างสวยนะคะ ด่างเหลือง ต้นที่สี่ค่ะ เพชรมณฑลค่ะสำหรับชุดที่หนึ่งนะคะ มาต่อกันชุดที่สองเลยค่ะ วันนี้เราไปไวนะคะ ธาตุบางแก้วค่ะ ต้นที่สองแววมยุราค่ะ จะเป็นไม้ที่กัดสีสวยนะคะ สองฝั่งโขงค่ะ เพชรเจ็ดสีค่ะ ชุดที่สองค่ะ มาต่อกันชุดที่สามเลยนะคะ พันดาวค่ะ ต้นที่สองเพชรมณฑลค่ะ ต้นที่สามพรหมฤาษีค่ะ ต้นที่สี่พรหมพิมานค่ะ สวยๆเลยนะคะ โทรศัพท์น้าน้อยมีปัญหาค่ะ ลงคลิปไม่ค่อยได้ ไม่มีตังค์ซื้อด้วย มาต่อกันชุดที่สี่ค่ะ ชมพูทวีปนะคะ ต้นที่สองค่ะ เพชรบุปผาค่ะ ด่างสวยนะคะ เดี๋ยววันหลังน้าน้อยจะถ่ายต้นแม่เขาให้ดูสวยมากๆเลยค่ะ เป็นไม้กัดสีสวย เมืองเกาะเกร็ดค่ะ ต้นที่สี่วังทองค่ะ ชื่อที่มีความหมายดีดี เป็นไม้กระดูกนะคะ โชว์กระดูกค่ะ มาต่อกันชุดที่ห้าเลยนะคะ นารีบุรพาค่ะ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองนะคะ พันดาวค่ะ น้องกำลังกัดเม็ดออกมานะคะ เม็ดแดงๆค่ะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ต้นที่สามค่ะ วังทองค่ะ ต้นที่สี่ เมืองเกาะเกร็ดนะคะ ไปไวนิดนึงนะคะ กลัว กลัวโทรศัพท์หยุดค่ะ มาต่อกันชุดที่หกค่ะ เพชรบุปผานะคะ น้องกำลังกัดแดงค่ะ น้องกำลังกัดสีนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ต้นที่สองนะคะ รัศมีเงินค่ะ ต้นที่สาม เงินแสนนะคะ ชื่อที่มีความหมายดีดีค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ เลี้ยงไว้จะได้เงินแสนค่ะ ธาตุบางแก้วค่ะ ต้นที่สี่สำหรับชุดที่หกนะคะ มาต่อกันชุดที่เจ็ดเลยค่ะ ชุดที่เจ็ดนะคะ แววมยุราค่ะ แววมยุรานะคะ ต้นที่สองธาตุบางแก้วค่ะ ต้นที่สาม จุฬาลงกรณ์นะคะ ต้นที่สี่ พรหมฤาษีค่ะ มาต่อกันชุดที่แปดนะคะ เพชรบุปผาค่ะ สีกาญจนาเจนหนึ่งนะคะ เมืองเกาะเกร็ดค่ะ มณีมรกตค่ะ สวยนะคะ สับชุดที่เก้านะคะ ชุดที่เก้า ธาตุบางแก้วค่ะ ชายชน แววมยุรานะคะ แววมยุราค่ะ เบญจรงค์น้ำทองค่ะ สำหรับชุดที่เก้านะคะ